สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Voltra Artist Story วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับครูสลา คุณวุฒิหากบทเพลงลูกทุ่งคือหัวใจของคนไทย ครูสลา คุณวุฒิก็คือผู้ถ่ายทอดจิตวิญญาณนั้นออกมาได้ลึกซึ้งที่สุด จากเด็กชายในบ้านนาหมอม้า จังหวัดอำนาจเจริญ สู่ครูใหญ่ที่ปลูกฝังความรู้ให้เด็กไทย และก้าวสู่เส้นทางนักแต่งเพลงลูกทุ่ง ด้วยแรงผลักดันจากหัวใจที่รักเสียงเพลง ครูสลาหรือที่หลายคนรู้จักในนามพิณพานทอง เป็นเจ้าของบทเพลงระดับตำนานนับร้อยนับพัน ที่ขับกล่อมใจคนไทยมาแล้วแทบทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าจะเป็นยาใจคนจน ล้างจานในงานแต่ง ปริญญาใจ หรือโทรหาแน่เด้อทุกคำ ทุกทำนอง ล้วนเต็มไปด้วยความรู้สึกจากหัวใจของผู้เขียน นอกจากการเป็นนักแต่งเพลง ครูสลายังเป็นโปรดิวเซอร์ นักร้องและศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงประจำปี 2564 ที่ครองใจแฟนเพลงทั่วประเทศมานานกว่า 3 ทศวรรษ เขาคือผู้จุดประกายฝันให้ศิลปินลูกทุ่งรุ่นใหม่หลายต่อหลายคน ด้วยเพลงที่พูดแทนความรู้สึกของคนธรรมดา และเติมกำลังใจให้กับทุกหัวใจที่เคยอ่อนแรง ครูสลา คุณวุฒิไม่ใช่แค่ครูของนักร้อง แต่คือครูของหัวใจคนไทยอย่างแท้จริง